ภารกิจผู้บริหารประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตน์จินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยประกอบพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือณสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตน์จินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและส่งเสริมอาชีพณสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการโดยมีนางนรินทร์รัตน์ศรีแก้วน้ำใสศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตน์จินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านหลักสูตรและระบบบริหารการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองระยะที่สองของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น สาม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตน์จินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุมเพื่อสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นประธานกรรมการและรองประธานกรรมการและประชุมแผนพัฒนาการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเพิ่มเติมครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการชั้น สาม วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตน์จินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมคุณภาพทางการศึกษาการวัดและประเมินผลการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบวัดผลระดับชาติ เอ็น เน็ต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการณห้องประชุมเอราวัณชั้น สาม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตน์จินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการพร้อมบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนและพัฒนาฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษาจังหวัดสมุทรปราการและรับฟังการบรรยายพิเศษเรื่องทิศทางการขับเคลื่อนโดยนางสาวทัศนีพิสารรัตนคุณที่ปรึกษาด้านนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการณห้องประชุมเทียร่าชั้น สาม โรงแรมเมเปิลเขตบางนา กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการมอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบกายอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการตามโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับการช่วยเหลือคนพิการจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการปฏิบัติหน้าที่วิทยากรที่ปรึกษาการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอินทารีสอร์ทจังหวัดนครนายก โดยมีนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตามสายงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในวันเดียวกันนายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการมอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมโครงการเปิดป้ายรัชมังคลาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดงโดยได้รับเกียรติจากนางยุพินบัวคอง รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีณบริเวณหน้าห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดงตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงานเพื่อการเขียนผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนางมณียาถมปัดผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาดสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ณโรงแรมซันมารีนาชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรรายสังกัดเข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์เป็นประธานการประชุมพร้อมทั้งกล่าวมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติชั้น หก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบ Zoom Cloud Meetings ในช่วงบ่ายนายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงานเพื่อการเขียนผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางมณียาถมปัดผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาดสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีให้การต้อนรับณ สกรระดับอำเภอบ้านลาดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการมอบหมายให้นางสาวอาภาพรจันโทรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมโครงการประชุมสมัชชาคนพิการจังหวัดสมุทรปราการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาคนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนคิดเห็นประเด็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในจังหวัดสมุทรปราการณโรงแรมไฮแอร์ทรีเจนซี่กรุงเทพสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตสรุปภารกิจเข้าร่วมประชุม สิบเอ็ด รายการมอบหมายหน้าที่ สาม รายการร่วมงานราชพิธี หนึ่ง รายการเป็นประธานเปิดโครงการ สาม รายการงานอื่นๆ หก รายการกิจกรรมเด่นสถานศึกษาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางบุญธิดาจิตภักดีผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการพร้อมคณะครูศูนย์การเรียนรู้ครูศูนย์การเรียนชุมชนและบุคลากรในสังกัดจัดโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและส่งเสริมการมีอาชีพเปิดบ้านวิชาการในโครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัดสมุทรปราการโดยผ่านกลไกของกสจสมุทรปราการณห้องประชุมชั้นหนึ่งสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการในการนี้นางนรินทร์รัตน์ศรีแก้วน้ำใส ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการโดยมีนายเสกสรร รัตจินดามุขผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้กล่าวรายงานในครั้งนี้ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระประแดงนำโดยนางสาวนันทพัฒน์ศรีวิเชียรผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพระประแดงดำเนินการจัดทำบุญสำนักงานเป็นสิริมงคลในโอกาสปรับปรุงภูมิทัศน์ได้รับความเมตตาจากพระครูสุพัฒกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดคลัดรองเจ้าคณะอำเภอพระประแดงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ในการนี้นายอานนท์บูรณภักดีนายอำเภอพระประแดงได้ให้เกียรติเป็นประธานนำถวายภัตตาหารเพลและเครื่องไทยธรรมและในช่วงบ่ายวันเดียวกันสกรระดับอำเภอพระประแดงดำเนินการเปิดป้ายรัชมังคลาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดงได้รับเกียรติจากนางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีโดยมีนางสาวอาภาพรจันโทรัตน์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพระประแดงผู้บริหารและบุคลากรสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสมุทรปราการภาคีเครือข่ายคณะที่ปรึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระประแดงนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมพิธีเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ณบริเวณหน้าห้องสมุดอำเภอพระประแดงตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์นำโดยนายอภิภูขหินทพงศ์ครูชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักศึกษาร่วมจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดบริเวณรอบสถานศึกษาสกรระดับตำบลและสถานที่พบกลุ่มเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอรลินกองสุวรรณผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางพลีพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักศึกษาสกรระดับอำเภอบางพลีร่วมถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนารวมถึงส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรมณวัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางบ่อนำ โดยนางจุไรรัตน์เจริญสุขผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมคณะครูเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงาน เพื่อการเขียนผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมซันมารีนาชะอำ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางเสาธงนำโดยผู้บริหารคณะครู และนักศึกษาร่วมถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา และแสดงออกถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนารวมถึงส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ขอขอบคุณฝ่ายประชาสัมพันธ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ